เล่นแบบต่อหน้า เรื่อง ของ ใครจ๊ะเพลงของ
ต้องบอกว่า
ไม่ได้
มาตรฐานนะ
ตระ
มาตรฐาน อะไรนะ มันดื้อมันรั้นจะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ไม่มีครับ
จะเอาจะเอา
ใจดันทุรังมันดื้อมันรั้นจะเอา
จะเอาจะเอา
จะเอา
ดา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 
จะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาวัดวาดคำ
จะเอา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  น้อย
น้อย น้อย
นี่แกเป็นใครเข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของน้อยมาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้านผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกมาทำงานไม่ได้เรื่องอันก็เลยแค่สั่งสอนเงินเดือนตั้งหลายพันแต่ทำงานไม่ผ่านมันก็ต้องโดนแบบนี้เลยเว้ย
ในการปฏิบัติราชการนั้น ขอให้ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ อย่านึกถึงบำเหน็จรางวัล หรือผลประโยชน์ให้มาก ขอให้ถือว่าการทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ เป็นทั้งรางวัลและประโยชน์อย่างประเสริฐ จะทำให้บ้านเมืองไทยของเราอยู่เย็นเป็นสุขและมั่นคง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร